อย่างไรก็ตาม Facebook คงไม่ปล่อยให้ลูกค้า หรือพวกเราเนี่ยตกหล่นไม่มีจุดเช็คอินคงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะตอนนี้ทุกเพจในช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาได้รับผลกระทบยังไม่ได้รับติดตั้งจุดเช็คอินบน Facebook เฉพาะลูกค้าผมก็เกือบ สองร้อย เพจที่ตกค้างยังไม่รวมเพื่อนๆทั่วโลกครับ สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคลับออนไลน์วันนี้ชี้แจงว่าทำไมช่วงนี้ Facebook ยังไม่ติดตั้งจุดเช็คอินบนเพจ ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาในช่วงกันยาตุลาและต้นเดือนพฤศจิกา วันที่ผมทำคลิปนี้ก็ยังไม่เปิดการอนุมัตินะครับ ทุกเพจนะครับที่เข้ามาในช่วงที่กล่าวมาข้างต้นนี้ไม่ว่าจะเป็นสร้างเพจใหม่ ขอจุดเช็คอินใหม่ หรือบางคนเพจคลิกดูจากตรงตรงหัวข้อหมวดหมู่เพจจะจะพบกับอายุของเพจนะครับ อายุเยอะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ แล้วเข้ามาตั้งค่าขอจุดเช็คอิน กันยาตุลาพฤศจิกานี้ หลายคนไม่ค่อยมั่นใจว่าที่ผมชี้แจงนั้น มึงรู้มาจากไหนทำไมมึงเก่งจังวะเรื่องจุดเช็คอินเนี่ย เราจะใช้คำว่าชำนาญดีกว่าครับ เพราะทุกคนถ้าทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งเยอะๆ มันจะเกิดความชำนาญอาจจะถึงขั้นมากที่สุด น้องๆ บางคนเล่นเกม อาจจะได้รางวัล อาจจะชนะเลิศที่หนึ่งของประเทศแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าเขาอยู่กับเรื่องนั้น หมกมุ่นมากๆ จนเกิด skill ทักษะ และมีผลงานวัดระดับแล้วเยอะที่สุด ก็เรียกได้ว่าอันดับหนึ่งครับเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องจุดเช็คอินเนี่ยผมทำคอนเทนต์เนี่ยเยอะที่สุดตั้งเท่าที่ปรากฏคือประมาณปี สองพันยี่สิบ ก็มีก่อนหน้านั้นอยู่บ้างแต่มันไม่ดังนะครับ เช็คอินที่มันเด้งเข้าเพจนะไม่ใช่เช็คอินลอย ก็เรื่อยมานะครับ หลักแสนวิวหลักหมื่นก็เยอะอยู่ครับ ดังนั้นสบายใจได้นะครับว่าที่ผมเล่ามาเนี่ยมาจากทักษะและประสบการณ์ ช่วงที่มันเริ่มปิดการอนุมัติ เพจที่มีแนวโน้มอนุมัติต้นเดือนกันยา อย่างเช่นเพจเฮงเฮงข้าวต้มปลาแบบนี้ยังไม่ได้รับอนุมัตินะครับ มีอนุมัติบ้างนิดหน่อย ร้านประสินรับซื้อทองโปรสมาร์ทรูป คิงส์แมน ดอท อิง เหล่านี้นะครับ เริ่มตกค้างตั้งแต่ปลายเดือนสิงหา มีกำหนดการอนุมัติประมาณสักวันที่ แปด ที่ เก้า กันยาเนี่ย เริ่มเริ่มเริ่มไม่อนุมัติแล้ว มาดูช่วงที่เขาอนุมัติปกติ นี่คือสุ่มนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนาคืออนุมัติตามปกติ สีแดงๆเนี่ยคือส่งงานทุกเพจนะครับ ยกตัวอย่างคลินิก คลินิกตาหมอวิว นี่ไงครับ พิมพ์ชื่อเพจเจอแบบนี้ แล้วในแชทดูชื่อครับนะครับ หมอวิว ด้านบนนะ ต่อไปเพจที่สอง สิบสี่ มกราเจนัทฟาร์มปูเป็น ชื่อไลน์กิ๊กกี้ ดูผลการค้นหาครับ พิมพ์ชื่อเพจเจอ เจนัทฟาร์มปูเป็น ดูแชทไลน์ที่ส่งงานนะครับ ชื่อไลน์กิ๊กกี้ ผมก็ผมก็แจ้งแบบนี้ครับ ส่งงานประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้ากุมภาบวกไปก็ประมาณสิบกว่าวันแต่จริงๆมันอนุมัติก่อนหน้านะครับผมลืมลบผมลืมลบแอดมินออกก็ชี้แจงแล้วก็ลบแอดมินออกจากเพจให้เขานะครับแค่สิบกว่าวันนิดๆก็อนุมัติแล้ว แต่ตอนนี้นะครับ เขายังไม่เปิดให้พวกเราเช็คอินบน Facebook ตรงนี้นะ ไม่ยังยังไม่เจอบน Facebook แต่ไปเจอบน Instagram และเพื่อนๆที่ขอจุดเช็คอินในช่วงกันยาตุลาพฤศจิกายนนี้ เช็คอินได้บน ไอ จี ก่อนแต่ยังไม่ได้รับเช็คอินบน Facebook ยังมีเพื่อนๆทั่วโลก อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาเปิดระบบมาแล้วจะอนุมัติทุกคน จากประสบการณ์ของผมนะใครตั้งค่าไม่ perfect ไม่ถูกต้องตาม pattern ที่เขารองรับเนี่ย เหล่านี้เขาไม่อนุมัตินะครับมันแบ่งออกเป็นสองอย่างคือ หน้าบ้าน คอนเทนต์โพสต์ต่างๆเหล่านี้หรือกล่าวสรุปรวมเลยคือทำ SEO บนหน้าเพจเป็นหนึ่งองค์ประกอบนะตอบคำถามหลายคน เราจ้างคุณมาให้ทำจุดเช็คอินไม่ได้ให้จ้างมาดูแลเพจคือถ้าไม่ทำหน้าบ้านให้มัน perfect มันก็ไม่มันก็ไม่อนุมัติจุดเช็คอินดังนั้นการทำจุดเช็คอินจึงหมายถึงการเข้ามากำกับดูแล หน้าบ้านหรือทำ SEO ของเพจให้มัน ให้มันผ่าน ผมจะไม่อธิบายนะว่า SEO คืออะไรไปศึกษากันเอาเองใน Google ทำหน้าบ้านให้มันผ่านสองคือตั้งค่าหลังบ้านเนี่ยให้มัน perfect ทุกอย่างหลายคนบอกแล้วทำ perfect แล้วแต่ทำไมมันไม่อนุมัติก็มันผิดไงครับ ยกตัวอย่างความผิดพลาดคือ หมวดหมู่ไม่ใช่ละ ร้านอาหารแต่คุณไปติดตั้งอสังหาริมทรัพย์มันจะอนุมัติไหมล่ะ นะครับแล้วก็บอกว่าตัวเองทำถูกต้องหมดทุกอย่างแล้ว ข้อความของ Facebook ที่เขาสอนในเชิงทฤษฎีถ้าเราใส่ที่อยู่ตรงนี้และวางหมุดนะครับวางหมุด อย่างนี้ครับวางหมุด แค่นี้ก็อนุมัติแล้วในทางทฤษฎีมันใช่นะครับ แต่ในทางปฏิบัติมันไม่อนุมัตินะครับ มันต้อง กรอกข้อมูลอย่างอื่นให้ครบให้จบให้ถูกต้อง ผมค่อนข้างจะสอนละเอียดกว่านะครับ กว่าที่ในทฤษฎี หลายคนถามมาว่ามึงสอนกี่โมงคือทุกคลิปนะครับย้ำว่าทุกคลิปผมจะพูดตลอดเลยว่า กรอกให้ครบให้จบให้ถูกต้องผมไม่เคยกักในส่วนนี้เลย นะครับเพียงแค่ผมไม่ได้พาทำแบบ how to แบบนี้ครับ คุณต้องเปิด Google ขึ้นมาฝั่งซ้ายมือนะคลิกเมาส์ลากหมุด มาวางให้ถูกต้องแค่นี้มันไม่อนุมัตินะ มันยังไม่ครอบคลุมการอนุมัติจุดเช็คอินเพจ ดังนั้นผมจึงไม่ได้สอนแบบนี้หลายคนก็บอกว่าเอ้ยสอนแบบนี้ใครก็ทำเป็นดังนั้นผมสรุปได้เลยว่าทำให้ครบให้จบให้ถูกต้องทั้งหน้าบ้านหลังบ้านนี่คือ และทำบนเพจ Facebook และไม่ต้องเปิดตัวจัดการธุรกิจตำแหน่งของร้านค้าแบบนี้ไม่จำเป็นในส่วนนี้มันเป็นฟีเจอร์โบราณเตือนไว้เลยอย่าไปหาทำแบบนี้นะครับทำแบบธรรมดา ชาวบ้านชาวช่องเขาใช้กันเนี่ยทำบนหน้าเพจ ผมก็ ผมก็ชี้แจงชัดเจนแล้วนะ แล้วแต่ดุลยพินิจของผู้ชมแล้วกันนะครับ ผมพูดผิดตรงไหนเอาปากกามาวงเลยนะครับ ดังนั้นสร้างความสบายใจให้ทุกคนว่าช่วงนี้เขาปิดปรับปรุงเพื่อนๆทั่วโลกก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกัน ที่ยังไม่ได้รับติดตั้งจุดเช็คอินบน Facebook ตรงนี้ยังไม่เจอนะครับ ไม่เด้งเจอแบบของผม ซึ่งของผมทำนานแล้วนะครับ ในช่วงกันยาตุลาพฤศจิกาโอเค แต่แต่หลายๆคน สามารถเช็คอินบน ไอ จี ได้แล้วนี่คือข้อบกพร่อง เป็นเหมือนกันทั่วโลก และตอบคำถามหลายๆอย่างเกี่ยวกับความเชื่อมั่นในตัวผมนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ